สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมมาแนะนำวิธีการหาหินถ่ายทอดกันนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนจะได้คลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมได้ผ่านส่วนของคลิป Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผม สำหรับหินถ่ายทอดนะฮะหน้าตาเป็นยังไงเอ่ยนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็วิธีการใช้งานนะฮะ หินถ่ายทอดจะมีด้วยกัน5สีนะครับ5หรือ6สีแหละเอาแบบ basic เลยก็คือหินถ่ายทอดขั้นต้นนะครับ แล้วก็ หินถ่ายทอดกลางนะครับแล้วก็หินถ่ายทอดระดับสูงแล้วก็จะมีอีก2สีนะครับสีม่วงกับสีน้ำเงินมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับใช้เพชรนี่ครับจะมีอีก2สีตรงนี้ โอเค ก็มาดูวิธีแรกเลยละกันนะครับสำหรับวิธีแรกนี่ครับเนี่ย พาไปดูเลยนะครับก็คือกิจใช้ เพชรนะครับผมก็วิธีกิจใช้เพชรก็คือก็ให้เราใช้เพชรไปนะครับอย่างเงี้ยเงื่อนไขเขาบอกว่า 30,000 เพชรคุณก็ได้รับไปเลยเจ้าหินสีชมพูนะฮะกับหินสีน้ำเงินตัวนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันว่ามันเอาไว้ทำอะไรตอนท้ายคลิปเนาะ ก็ 30,000 เพชรเนาะสำหรับใครที่อยากได้2นะครับ2สีนี้นะครับมันหายากนะไอ้2สีนี้มันก็เลยตั้งราคาใช้เพชรไว้สูงมากนะครับตรงนี้อันนี้คือวิธีแรกนะครับ ต่อมานะครับวิธีที่2นะฮะมันจะอยู่ที่ ป้ายการต่อสู้นะฮะ ป้ายการต่อสู้นะครับมันอยู่ที่เลเวลเท่าไหร่เอ่ยนะครับเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ รู้สึกว่าจะมีอยู่2อันมั้ง ไล่ไปเรื่อยนะครับ นี่ครับอยู่ที่เลเวล70นะฮะจะได้ หินระดับต้นนะกับระดับกลางนะครับระดับสูงเลยนะครับผม ก็อย่างละ1เนาะ หมดแล้วมีแค่นี้นะครับเลเวล70นะ ต่อมานะครับก็ไปดูวิธีที่3กันนะฮะ วิธีที่3เนี่ยนะครับ มันอยู่ในต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟนะฮะ ถามว่าเฮ้ยอยู่ตรงไหนเข้าไปที่ต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟตรงนี้นะครับปึ้ง อ้าวแล้วถามว่าอ้าวมันอยู่ตรงไหนปกติโหมดนี้นะครับเล่นแล้วได้เหรียญแฟลตไม่ใช่เหรอมันมาได้หินถ่ายทอดยังไงครับได้ดิครับมันจะได้รายสัปดาห์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะนี่ฮะให้เรากดเข้ามาที่รางวัลนี่ครับนี่ อันดับ1นะฮะ ได้3ก้อนเลยเห็นไหมหินถ่ายทอดระดับต้นนะอันดับ2ก็ได้3อันดับ3ก็ได้3อันดับ4ถึงอันดับ7ได้2ก้อนนะ แล้วก็อันดับ8ถึง10จะได้อย่างละ1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็อันดับที่101ถึง200ก็ได้อีก2 201ถึง400ก็ได้2 401ถึง500ก็ได้2เพราะฉะนั้นเนี่ยตามลำดับเลยนะครับนี่คือ หินถ่ายทอดนะครับสีเขียวที่คุณจะได้รับนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีที่3เนาะ ต่อมานะครับวิธีที่4นะครับมันอยู่ในทีมข้ามเซิร์ฟนะฮะมันอยู่ในทีมข้ามเซิร์ฟ ก็จะมีโอกาสได้รับอยู่หินถ่ายทอดนะครับมันจะอยู่ด่านต่างๆนี่แหละนะครับ เรากดเข้าไปดูกัน นี่ครับจะอยู่ด่านนี้ด่านวัดนะครับสโลโปเกะนะครับตัวนี้นะเป็นวัดยาดงนะครับก็ สามารถที่จะมาเล่นนะครับทีมข้ามเซิร์ฟตรงนี้ได้ก็จะได้รับหินถ่ายทอดไป ถ้าได้จริงๆก็ส่วนใหญ่จะได้2ชิ้นแต่ว่าแนะนำนะครับให้เล่นช่วง 11 โมงถึงบ่าย 3มันจะคูณ2ไงก็มาเล่นด่านนี้จริงๆด่านนี้ทุกคนเล่นอยู่แล้วนะครับเล่นกันบ่อยแล้ว นะครับผมทีมข้ามเซิร์ฟเนาะลองมาลงกันดูได้ตรงนี้นะครับวิธีการลงแล้วได้ของรางวัลแบบนี้นะครับให้ลงที่เป็นรูปดาบนะถ้าลงรูปมือไม่ได้นะ ต้องลงที่เป็นรูปดาบเท่านั้นนะครับผมตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ วิธีที่4นะครับทีมข้ามเซิร์ฟเนาะ ต่อมานะครับวิธีที่5นะครับมันก็คือ ในส่วนของกิจกรรมใช้พลังกายเพิ่งผ่านไปหมาดๆนะครับมันจะอยู่ในกิจกรรมพิเศษนะฮะ นี่ครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยใช้พลังกายรับนะครับหินถ่ายทอดส่วนใหญ่นะครับมันจะจบที่ พลังกาย 2,200 หน่วยนะครับ เดิมทีนะครับเราเล่นเนี่ย 1,200 หน่วยแล้วก็ได้บัตรจับระดับสูง4ใบแต่ว่าถ้าเกิดใครต่ออีกสักหน่อยนึงนะครับใช้พลังกายสัก 2,200 หน่วยต่อวันนะครับมันจะได้หินถ่ายทอดทุกสีเลยอย่างละ1นะครับต้น1กลาง1สูง1ก็คือได้3อันเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้พลังกาย 2,200 หน่วยเนาะนี่ก็จะเป็นวิธีการ ส่วนหินถ่ายทอดเนาะ ต่อมานะครับวิธีที่6นะฮะวิธีสุดท้ายนะครับที่ผมพอจะหามาได้ก็คือกิจกรรมถุงรางวัล มันจะอยู่ใน กิจกรรมถุงรางวัลวันศุกร์นะฮะมันก็จะ reset มาเรื่อยๆนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็เพิ่งผ่านไปนะครับเดี๋ยวผม pop up ภาพขึ้นมาให้ดูก็ได้นะครับมันก็จะมีหินถ่ายทอดขายเรา3สีนะครับ ก็จะมี หินสีเขียวนะฮะแล้วก็ หินกลางหินสูงนะครับก็สำหรับ ระดับต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 1,000 นะครับ ระดับกลางนะครับ ระดับต้นอยู่ที่500นะครับระดับกลางอยู่ที่ 1,500 ระดับสูงอยู่ที่ 1,000 นะครับผมโอเคก็6วิธีนะครับในการหาเจ้าหินถ่ายทอดนะครับผมเวลานะครับเราจะใช้งานมันนะครับใช้ยังไงนะครับให้เราเข้ามาที่ ถ่ายทอดนี่ครับมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับถามว่าทำไมมันถึงมี5สีนี่ครับตามสีที่คุณเห็นเลยนะครับ ถ่ายทอดพื้นฐานนะครับก็คือสีเขียวเวลาเราจะถ่ายทอดโปเกมอนใช่ไหม สมมุตินะฮะ ผมเอาเมโลเอต้านะครับไปถ่ายทอดให้กับโปเกมอนสมมุติโอ้ผมอยากเล่น วอลเคเนียนมากเลยแต่ว่าผมไม่อยากปั้นเองนะครับอันนี้คือเวลาเราอยากที่จะ อัปเกรดโปเกมอนนะครับ Evo อัปเกรดให้โปเกมอนมันเก่งขึ้นแบบว่าไม่ต้องมานั่งปั้นเองแบบว่า กดภายใน1นาทีนะครับสามารถเก่งได้เลยนะครับพลัง5ล้าน10ล้าน20ล้านแล้วแต่ของที่คุณมี นะครับก็แนะนำนะครับให้เอาตัวที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วเก่งนะครับอย่างมุดผมอยากให้วอลเคเนียนแม่งพลังประมาณ2ล้าน7 3ล้านนะครับผมก็สละเมโลเอต้าเลยนะครับ เรามาดูกันว่าหินถ่ายทอดแต่ละสีนะครับมันทำหน้าที่อะไรนะครับ เรามาเริ่มกันที่สีเขียวนะฮะนี่นะครับสีเขียวเนี่ยนะครับมันเป็น หินถ่ายทอดพื้นฐานนะครับ มันจะถ่ายทอดนะครับเกี่ยวกับเรื่องเลเวลนะฮะ เลเวลหัวใจแล้วก็ตีบวกนะฮะ3อย่างนะครับ ที่จะถ่ายโอนไปให้กับโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ในการกดถ่ายทอดนะครับ จะใช้นะครับ200 เพชรด้วยนะครับผมตรงนี้ ต่อมานะครับล้างถ่ายทอดนะครับล้างถ่ายทอดก็คือหินถ่ายทอดสีส้มหรือสีเหลืองนะครับ หินระดับกลางเนาะ มันจะใช้ถ่ายทอดในส่วนของค่า stat ค่าสายฟ้าต่างๆ เวลาเรากดสายฟ้าเมโลเอต้าสมมติเรากดเมโลเอต้าได้สายฟ้าทุกอันเลยนะครับ เราอยากจะให้บอลเคเนียนได้สายฟ้าด้วยนะครับ เราก็ กดล้างได้เลยนะครับ มันก็จะถ่ายโอนนะฮะ ค่า stat นะครับ ค่าพลัง ค่าสายฟ้ามาให้ตัวใหม่ได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็หินถ่ายทอดสีม่วงนะครับ มันจะเป็นการถ่ายทอด skill ลึกลับนะฮะ เวลาเราโอน skill ลึกลับเนาะ จากตัวเก่ามายังตัวใหม่นะครับ ก็สามารถโอนมาได้เลยนะครับ ก็ใช้หินสีม่วงเพชร200นะครับ ต่อมานะครับ โอนถ่ายค่าพยายามนะครับ มันก็จะเป็นการโอนถ่ายค่าพยายามมันอยู่ตรงไหนนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้ มันจะมีค่าพยายามมันอยู่ เนี่ยพวกค่าพยายามค่าฝึกต่างๆนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ อีก ถ่ายทอดหนึ่งนะครับ ก็คือถ่ายทอดผูกพัน มันก็จะเป็นพวกหัวใจผูกพัน ที่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยคะแนนผูกพันแถวๆนี้นะครับผม โอเคนะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็วิธีการหาแล้วก็วิธีการใช้งานเจ้าหินถ่ายทอดนะครับ ก็ ถูกใจนะครับ อยากใช้ ก้อนไหนนะครับ สีไหนก็ไปหาได้นะครับ ก็วิธีหาก็ประมาณ 6 วิธีนะครับ โอเคนะครับ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็มีกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ